ก็คือใน YouTube นี่ก็หลุดหายไปเรียบร้อย หลุดหายตายจากกันไปเลย เรามาเริ่มกันใหม่นะฮะ sum up กันนิดนึงก็คือจอตัวนี้เป็นจอทีวีเนาะ กับจอคอมนี่แหละนะครับเขาระบุเอาไว้ว่าเป็นจอทีวีที่ใช้ เป็นจอคอมได้นะครับ เป็นขนาด สิบเก้า นิ้วนะของ Made in Thailand นะครับประเทศไทยผลิตที่สมุทรปราการนะครับสำหรับคนที่มาไม่ทันนะขนาด สิบเก้า นิ้วผลิตที่สมุทรปราการนะครับมีมอกด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูมอกอีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่เพิ่งมา นี่ มอกนะครับ โรงงานเรื่องต่างนี่อยู่ตรงนี้เรียบร้อย มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับมี ยู เอส บี มี พี ซี Audio มี Earphone มี Antenna มี D-Sub นะครับแล้วก็เหมือนจะมีหม้อแปลง ดี ซี สิบสอง โวลต์ด้วยมาหนึ่งอัน นะครับใช้หม้อแปลงได้แล้วก็ใช้ตัวสาย เอ ซี ที่เขาให้มาได้ ด้านข้างก็จะเป็น ปุ่มนะครับปุ่มกด เปลี่ยนช่องเปลี่ยนซอสอะไรต่างๆอยู่ข้างหลังตรงนี้ นะ ตามนั้น <laughs> เฮ้ยจะได้นะเมื่อกี้หลุดไปนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับส่วนตัวจอนี่อย่างที่เห็นกันตรงนี้นะครับตัวจอก็ขนาดนะครับสิบเก้านิ้วมุมมองของตัวจอ มันจะสะท้อนเพราะว่ายังไม่ได้ลอกฟิล์มนะเดี๋ยวจะลอกฟิล์มดู เอื้อเอ้ยลอกฟิล์มเรียบร้อย ก็เป็นจอที่ glossy นะ เป็นจอด้านนะเอ้ยไม่ใช่เป็นจอด้านเป็นจอเงาสิไม่ใช่ไม่ใช่จอด้าน glossy มันจอเงาแน่อ่ะนี่ฮะ สะท้อนทุกอย่างทุกสิ่งทุกสรรพสิ่งมือผมยังสะท้อนเลยแต่มุมมองก็ถ้ามองด้านข้าง ก็พอได้นะ แต่มันจะสะท้อนเยอะหน่อยนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ นี่ข้างหลัง นี่ข้างหลังตัวจอมีลำโพงนี่ครับ สองด้าน ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่ะเดี๋ยวเรามา ลองเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ดูกัน นะครับ ว่าจะใช้งานแล้วเป็นอย่างไร เอช ดี เอ็ม ไอ อึ๊บ ไป อ่ะ ตึงดึงดึง คือณตอนนี้ คอมเข้าแล้วลำโพงดังแล้วแต่สัญญาณภาพยังไม่มาอาจจะต้องกด นะครับ Input อ่านี่ไงจริงด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ Enter คือตกลง อันไหนคือ Enter วะ ต้อง Enter ด้วยเหรอ Enter คืออันไหนอะ อันบนคือเปิดปิดนะครับ ตอนนี้กำลังจะลอง ต่อเข้าจออยู่นะฮะ สงสัยต้องใช้รีโมทของเขาแล้วล่ะ เดี๋ยวเอาถ่าน ถ่านรีโมทแอร์ยืมมาก่อน กดเมนู อ๋อ ขอบคุณมาก Input อ่ะ ฮะ ไม่ได้ ยอมใช้รีโมทก็ได้ งง แต่คือต้องบอกว่าภาพใช้ได้ในระดับหนึ่งนะ ภาพถือว่าใช้ได้ ในระดับหนึ่ง กับสมกับราคาแหละ ของไทยทำซะด้วย เออ น่าสนใจตรงนี้แหละ นะครับ รีโมทฮะ ตืดตืด sleep power auto input เอช ดี เอ็ม ไอ enter อ่ะ โอ้โห โคตรสว่าง สว่างมากถึงมากที่สุด เดี๋ยวขออนุญาตไปขยับกล้องตัวนั้นเพื่อมา ซูมเข้าไปที่ตัวจอนิดนึง อ่ะ นี่นะฮะ เรากำลังจะทำการซูมอินเข้าไป ที่ตัวจอ จะได้เห็นเรื่องของภาพนะฮะ ตอนใช้งาน สวยงาม ต้องเรียกว่าไม่ใช่จอซะทีเดียวนะครับ ต้องเรียกว่าเป็น ทีวีก็แล้วกัน <laughs> เป็นทีวีนะฮะ รีโมทนะฮะ อันนี้รีโมท ค่อนข้างที่จะสว่างจ้าเลยล่ะ ทำอะไรได้มั่งเนี่ย เดี๋ยวลองปรับ resolution ดูก่อน เมาส์มา คีย์บอร์ดมา <coughs> โอเค ต่อคอมได้ ขนาดก็ พอถูไถนะฮะ อ่ะ Display Setting เฮ้ย โอ้พระเจ้า โดนหลอก โดนต้มว่ะ เขาดันทำ resolution ได้ถึง Full เอช ดี เลยหุย ไม่ธรรมดา <laughs> ไม่ธรรมดานะเนี่ย แต่ว่าแสงมันสว่างไปนะครับ โหภาษาไทยด้วยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ดีดีดี เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่อง เดี๋ยวผมขอปรับ อันนี้ได้ไหมอ่ะ ปรับ เอ่อ setting ก่อน ทำไงวะ เมนู โห ใช้ไม่เป็นเลยเนี่ย เมนูกดเครื่องหมาย <coughs> โอ้โห เราก็ใช้ เราก็ใช้สมาร์ททีวีจน อ๋อ นี่ไง อ้าว โหมดภาพ อุณหภูมิสี ขนาดจอ โหมดภาพ โหมดรูปภาพ อุณหภูมิสี อ่ะ เมนูกลับมา ทำไมมันปรับความสว่างไม่ได้แล้ว น้องปรับได้สิ สมดุล โหมดเสียง เวลา ความสว่าง ปรับไงวะ คือปกติมันจะอยู่ในเมนูอะเนาะ โหมดรูปภาพ อ๋อ นี่ไง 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 ผู้ใช้กำหนดเอง <coughs> ความสว่าง มันสว่างไป สว่างไปเยอะเลย นี่ต้องระวังนะครับ ตาคุณอาจจะพังได้ เพราะใช้มันเป็นจอทีวีที่ความสว่างสูงนะฮะ อ่า เรียบร้อย อุณหภูมิสี มันมืดไปปะเนี่ย ความสว่างเอาสักยี่สิบห้า ความคมชัด ความเข้มของแสง โอเค อ่ะ ถือว่าดี ได้ถึงระดับ เฮ้ย Full เอช ดี เลยนะ Full เอช ดี เลยนะครับ ปัญหาคือต้องปรับไอโอ้แต่เรื่องของ contrast อะไรอาจจะไม่ค่อยดีนะ คือเรื่องความละเอียดเนี่ยใช้ได้อยู่ แต่เรื่องพวก contrast ของตัวจอมันต้องมาจูนเอง คือในภาพของกล้องกับภาพที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับ คือสีของตัวจอที่ผมเห็นอยู่ด้วยตา กับสีที่ออกไปจากกล้องอ่ะ สีในกล้องมันจะดูสวยกว่าของจริงนะครับ มันจะสวยกว่าของจริง มันต้องทำยังไงหน้าหน้าจอขยับ border วะ ทำภาพให้มันพอดีกันน่ะ อันนี้มันเป็นของ เอ เอ็ม ดี ผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่วะ ที่จะทำให้ภาพขอบด้านข้างนะฮะ ปรับขอบให้มันพอดีกัน อันนี้มันเหมือนมันเลยไปนิดนึง ทำยังไงวะ Display เหรอ Advanced Scale อ่ะ ไม่ใช่ อ้าว หลุด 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 ซูมหลุด ซูมหลุด ทำไมซูมหลุดเงี้ย จะปรับ manual focus ก่อน อืม โอเค ทำยังไงนะ ใครรู้ ใครจำได้บ้างบอกหน่อย ที่จะปรับต้องเข้าไปในไหน ปรับขอบตรงขนาดภาพ เดี๋ยวลองดูสิ ใน ในนี้ทำได้ไหมวะ ในนี้ โหมดรูปภาพ Enter อัตโนมัติมันก็ยังกินขอบอยู่ดี ขอบมันยังกินอยู่นะครับ ปรับใน Windows อ่ะ ใครจำได้บ้างว่าปรับยังไง เมนูแปลไทยจะงงๆหน่อย อ่ะ งงจริงๆ <laughs> เดี๋ยวพยายามหาก่อนนะ ปรับสเกลภาพ Windows ปรับขนาดของภาพหน้าจอ ใครรู้บ้าง Image Resize ไม่ใช่ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ลองเทสเรื่องของภาพและเสียงไปก่อนนะ อันนี้เสียงจากลำโพงนะครับ อันนี้เสียงจากตัวหน้าจอ สปีกเกอร์ด้วยจะอันนี้ปะเฮ้ย เสียง ดูซิ ดูซิ YouTube อ่ะ ลองฟังเสียงกันดูนะฮึบอ่า นี่คือเพลง โอเค เสียงครับเสียง อ่ะโอเค เข้าไปที่ Display อ่าแล้วก็ Advanced ปะ ไม่ใช่ เข้าไปที่ Display Setting Setting Display อยู่ที่ Advanced Scale ป่ะฮะ ใช่ป่ะวะ Custom Scale ไม่ใช่ อันนี้มันเบลอนะ Setting Multiple Change Screen อันนี้ก็ปรับความสว่าง อ๋อ อันนี้ในนั้นเป็น tips ของเขา Font Size Fix Scale Flicker Advanced Scale Setting อยู่ไหน อยู่ไหน Display Advanced Setting Display อ่า ไงต่อ อันนี้ Hertz Monitor ได้ หกสิบ นะฮะ Color Management Property จำไม่ได้คำสั่งนี้ ใครจำได้บอกหน่อย เป็นตรงขนาด หนึ่งพันแปดสิบ แก้ขนาดก่อน นี่ไง ขนาดถูกแล้ว หนึ่งพันแปดสิบ ชืบชืบ เนี่ยเหรอ ไม่อะมันไม่ใช่ ตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันแก้ไม่ได้ มันก็ยังย่อไปอยู่ดี มันต้องเป็นไอ้ที่มันปรับขอบด้านข้างเข้ามา จริงๆมันทำได้นะ ผมจำได้ว่ามันทำได้ แต่จำฟีเจอร์ที่กดใช้ไม่ได้ เนี่ย ไม่ได้ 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 จริงๆมันทำได้ที่ตัวนี้เลยนะครับ ตัว driver การ์ดจอกับไอ้นี่เลย กับตัว Windows เลย แต่อันนี้มัน มันเป็น เอ เอ็ม ดี ผมเลยงง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวตรงนี้ค่อยว่ากันที่หลังนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมดูกัน เกมที่จะเล่นนะฮะ เอา นี่ดีกว่า Apex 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 Legends นี่ สเปคที่เราใช้ในวันนี้เนี่ย นี่ครับ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย จี RAM นะฮะ สิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ ก็ สิบหก กิกแชร์ไปนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูกัน เสียงนะครับ เป็นเสียงจากตัวจอเลย อันนี้ปรับ เอาให้หูแตกไปเลย ร้อยไปเลย ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่เป็นภาพจากไอจอตัวนี้นะฮะ อ่ะอันนี้เป็นภาพในเกมเนาะ ได้ถึง Full เอช ดี จริงๆนะครับ แต่ถ้าผมเล่นที่ Full เอช ดี เนี่ยการ์ดจอที่ใส่อยู่มันจะวิ่งไม่ได้นะ <laughs> มันจะวิ่งได้ไม่ดีนะฮะเพราะว่าการ์ดจอมันเป็น การ์ดจอ Ryzen ที่เป็นของ Ryzen ห้าพันหก จี อ่ะ มันต้องเล่นประมาณสัก เจ็ดสองศูนย์ พี เจ็ดหกแปด พี อะไรประมาณนี้นะครับประมาณนั้นประมาณนั้น ระหว่างนี้ก็ลองลองดูเล่นๆไปก่อน ขนาดภาพตึ๊ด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 ขนาดจอภาพอุณหภูมิสี สมดุลเสียงอัตโนมัติ ผมว่าแสงมันก็ยังสว่างไปนะณตอนนี้ ต้องลดแสงลงอีกไม่งั้นตาไปแน่ นะครับโหมดรูปภาพ ต้องเอาสักยี่สิบห้า เพราะแสงมันค่อนข้างที่จะสว่างนะ ถ้าจะใช้จอสิบห้าด้วยซ้ำไป ถ้าใช้จอพวกนี้เป็นจอ เล่นเกม ในนั้นมันจะมืดเนาะ เอาประมาณยี่สิบนี่แหละอ่ะ
Fly. Fight. Win.
Harder, faster, stronger. So I like to have a little fun, so what?
ตัวจอจ้า มาดูกัน
This is your champion.
อย่าลืมช่วยกดแชร์ด้วยครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ
Nothing fazes me.
ภาพก็ตามที่เห็นเลย คือมันใช้ได้ไหมใช้ได้แต่สีภาพมันอาจจะไม่ได้แบบ
Jetmaster Actual, Valkyrie on the wall.
จวบ จ้าบอะไรมากนะครับ
I love this part! <laughs>
ดูสีดิฮะ สีมันจะตุ่นๆนะ พอเข้ามาอยู่ข้างในแล้วอ่ะเนี่ยพวก คอนทราสต์อะไรมันไม่ค่อยดีเลยอ่ะ เดี๋ยวลองปรับดู เล่นเกมนี้น่าจะมีปัญหานะเนี่ยมองไม่ค่อยจะเห็นตัวศัตรูเท่าไหร่
Sending out my decoy.
ความเข้มของแสง โห เนี่ย ปึ๊บ ลองปรับขึ้นมาดิ
Round one.
ฉากข้างใน
Beginning ring countdown.
ต้องจูนสีเองนะฮะ เนี่ยมันถึงจะมองเห็นด้านใน
Target's right in front of me.
ความคม ชัด
I hear you. Must go faster!
สี สีที่ไม่เกี่ยวเลย ต้องความ สว่าง
I need heavy ammo.
เนี่ยอ่าอันนี้ต้องปรับความสว่างขึ้นนะฮะ ความสว่างขึ้นมาก็พอได้
Hit the ejector seat!
แต่บอกเลยว่า สว่างขนาดนี้คุณปวดตาแน่ <laughs> เพราะเป็นจอทีวีนะฮะ
Wings out.
Shield here. Level two.
อันนี้คือ เล่น Apex นะภาพพอได้อยู่
New kill leader. Show off. Shield battery here. Optics here. Close range.
I'll bag that.
เป็นไง เรื่องภาพ
New kill leader. Then I can have it. My sights are set higher.
Evo shield here. Level two.
จ้าเลย จ้าซะเหลือเกิน
Kit here. Shield battery here. Save that for me. Rápido, rápido!
มันต้อง
Gotta hop up here.
เมนวลเอง ชึบชึบ เอาความสว่างสักสี่สิบ อ่ะ ประมาณนี้ ชึบชึบ เป็นไง พอได้ไหม
Thank you.
เออ อารมณ์เหมือนต่อทีวีเล่นจริงๆ นะครับ มันคือทีวีไง ประเด็น <laughs> พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ร้านระบุว่าเป็นจอคอม
We've only got a minute.
แล้วก็เป็นทีวีในตัว แต่พอมาใช้จริง
Wings up.
นะครับ ก็คือ
It's go time!
ทีวีดีๆนี่แหละ แต่น่าสนใจตรงที่เรื่องความละเอียด
Jump pad.
มันใส่มาถึง Full เอช ดี ได้เลยนะ
Rings just a little further. forty-five on the clock. Wings out.
น่าสนใจตรงนี้แหละ ส่วนตัวผมมองว่าเอามาใช้เป็นทีวีน่าจะ ตรงวัตถุประสงค์มากกว่านะ
Making contact here. thirty seconds. Yes. Energy ammo here.
We can scan this area. Wings up.
Sí, por favor.
Alert five, Valkyrie actual. Ready for burn. How copy? Main engine burn.
สีออกเขียวๆ ตุ่นๆ
Get back here. Level one.
ประมาณนั้น
Make sure seat backs, tray tables, and automatic weapons are in their full upright positions.
สีไม่โอเค สีออกติด เขียวๆ
Rings closing and we're all in the danger zone.
เหลืองๆ ส้มๆนะฮะ ถ้าต่อเป็นจอไว้ดูทีวีดู Netflix ก็ได้ เพราะมีลำโพงในตัวด้วย
It's go time.
แต่ถ้าเล่นเกมก็อย่างที่เห็นฮะ
Ultimate's not ready yet.
เรื่องสีเรื่องอะไร
Wings out.
อาจจะไม่ค่อยดี
Ooh, half the squads have peaced out.
เอา ไว้เป็นมอนิเตอร์ที่เราไม่ได้ใช้บ่อยๆ
There's the second wind they needed.
ไม่ได้ใช้ประจำอ่ะนั้นได้ เป็นจอ สำรอง
But they haven't won one. Wings up.
หรือเอาไว้เป็น portable ยกไปเล่นกับเพื่อน เล่นเกมพวก PlayStation เล่น Winning เล่น FIFA อย่างนั้นน่าจะดี
Package.
นะครับ ถามว่า lag ไหม ก็
Oh, care package, sweet.
ผมว่าโอเคนะ ไม่ lag เท่าไหร่ นะครับ
Itching to use this ultimate, amigos.
แต่เอาไปเล่นพวกเกมสปอร์ตเกมกีฬาน่าจะดีกว่า เอามาเล่น Apex นะฮะ
Other folks have been here. Bad news have been.
อ่า
Hey, por favor.
New kill leader appointed.
อันนี้คือในฝั่งของเกมนะ ให้ดูกันประมาณนี้
I need
เดี๋ยวเรามาดู YouTube กันนะครับ YouTube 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 เอาอันไหนดีอะ YouTube อ่ะเอาแบบภาพแจ๋วๆดีกว่า โหเดี๋ยวถ้าเปิดหนังนี่ผมอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะเนี่ย เอาเป็นตัวอย่างหนังแล้วกัน ตัวอย่างหนังนะครับ เป็น Full เอช ดี นะครับ Avenger Infinity War ไป
There was an idea to bring together a group of remarkable people. To see if we could become something more. So when they needed us, we could fight the battles
That they never could.
In time, you will know what it's like to lose. To feel so desperately that you're right, yet to fail all the same.
อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สรุปกันเลยละกันเนาะก็สำหรับไอ้เจ้าจอตัวนี้นะ จะเรียกว่าเป็นจอทีวีไหมใช่จอทีวีนะครับ จอทีวีที่เอามาต่อคอมได้ คนไหนที่มองหาจอสำรองอยู่ หรือว่าใช้ชั่วคราวหรือว่าไม่ได้ใช้เล่นเกมอะไรหนักหนามากนักนะครับ ไม่ได้เล่นเกมเป็นหลักอะไรแบบนี้ เล่นพวกเกม แนวลักษณะแบบเกมกีฬาที่ถอยไปเยอะหน่อยนะครับไม่ได้ไปนั่งจ้องขนาดนั้นผมว่าจอตัวนี้เหมาะนะครับหรือว่าเอาไว้ดูพวก YouTube นะคุณเป็นเอาไว้ตามร้านค้าอะไรแบบนี้เปิด YouTube ไปนะครับฟังเพลงนู่นนี่นั่นผมว่าพอได้เพราะว่าตัวจอเนี่ยมีลำโพงอยู่ไว้เป็นจอสำรองอะไรแบบนี้อ่านชงอ่านแชทนะครับหรือเอาไว้เป็นจอเสริมแบบนั้นได้แต่ถามว่าใช้เป็นจอหลักได้ไหมใช้ได้แต่ ถ้าเอาไปเล่นเกมบอกได้เลยว่าในเรื่องของภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะนะครับก็คุ้มราคาแหละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะ ได้ความละเอียดนะผมชอบตรงที่ความละเอียดของเขาก็คือ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยอันนี้น่าสนใจตรงนี้นะครับมีรีโมทให้ ประกันไทยนะครับคนไทยผลิตด้วยอะไรแบบนี้โรงงานจากประเทศไทยมีมอกก็ถือว่าพอใช้ได้นะสำหรับคนที่ มองหาจอแบบถูกๆสักตัวหนึ่งในช่วงนี้นะครับเอาไปเรียนออนไลน์ได้ไหม ถ้าลักษณะเอาไปทำพวก ออนไลน์ผ่าน Zoom เนอะผ่าน Discord อะไรแบบนี้ได้นะครับเอาไปดูหนังเอาไปฟังเพลงได้เล่นเกมได้แต่อย่าไปคาดหวังเยอะนะครับจอราคาไม่แพงเน้นคุ้มๆเน้นถูกๆมากกว่าถ้าคุณมีงบเยอะกว่านี้ผมแนะนำให้ซื้อจอคอม จะดีกว่าเพราะในเรื่องของ panel เรื่องของการออกแบบเนี่ย ตัวนี้มันน่าจะเหมาะสำหรับการใช้เป็นทีวีเป็นหลักมากกว่านะครับแต่ส่วนเสริมก็คือเอามาใช้เป็นในฝั่งของจอคอมได้นะแต่ ราคาก็เนาะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็พอใช้ได้แหละสำหรับราคานี้นะครับเอาไว้อ่านคอมเมนต์อืมใช่เอาไว้อ่านคอมเมนต์ได้นะครับคุณปรีโตริโอนะครับคุณจักรีอยากได้คอมเครื่องที่ต่อครับไม่อยากได้จอ ซื้อเลยซื้อเลยนะครับ เฮียโสบอกคุ้มค่าคุ้มราคานะครับวันชนะอ่าไปเข้าเวรก่อนได้เลยนะครับ โอเคสวัสดีสวัสดี สวัสดีใน YouTube ด้วยนะครับก็มาถึงช่วงท้ายแล้วแหละนะครับสำหรับไอ้เจ้าจอตัวนี้นะฮะได้ลองให้ดูกันไปเรียบร้อย ตามราคา
Dread it. Run from it. Destiny still arrives.
ลดเสียงลดเสียง บอกเลยเลยว่าตามราคาจริงๆนะครับเป็นจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ Full เอช ดี ซื้อใน Shopee นะครับส่วนร้าน หรือว่าลิงก์เดี๋ยวผมจะ ให้ดูกันในนี้เลยนะครับในมือถือเลยก็แล้วกันนะนี่ฮะวิธีการจะหาซื้อจอตัวนี้ทำยังไง search ครับจอคอม วี ยู ประกันหนึ่งปีนะครับ ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าส่ง ห้าสิบห้า บาทนะครับประมาณนี้เนาะลองดูกันนะครับอันนี้คือวาร์ปนะฮะใครสนใจก็ไปลองดูนะครับใช้เป็นจอสำรองสำรองอะไรก็ว่ากันไปพอได้อยู่นะครับ ไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางแล้วกันนะครับอันนี้ลองซื้อมาเล่นเองนะครับได้เห็นกันไปแล้วนะถึงประสิทธิภาพของเขาเนาะก็ดีในระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ดีเลิศเลอเวอร์วังอะไรขนาดนั้นแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานได้แหละฝากเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าจะใช้อย่างที่บอกนะถ้าใช้จอคอมมันจริงๆ ซื้อแบบจอคอมในช่วงประมาณสัก สามพัน ก็ได้ ถ้ามีงบถึงนะ สามพัน กว่าๆก็น่าจะได้จอพวก เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์แล้ว อย่างนั้นจะดีกว่าถนอมสายตากว่าด้วยนะครับ จอตัวนี้มัน จอตัวนี้มันเหมาะกับการเป็นทีวีมากกว่า เอาไปแปะในห้องน้ำดีกว่าเนาะ เขาเรียกว่าดูไปนั่งขี้ไปอะไรอย่างนี้ <laughs> น่าจะฟินนะครับอ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ในไลฟ์ช่วง ค่ำๆนะครับ เดี๋ยวจะมีประกอบคอมให้ดูเป็นคอมเซ็ตใหญ่กันนะครับ ประกอบลองเคสใหม่ โอเคครับ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วย แล้วเจอกันได้ใหม่นะครับกับ live stream กับ ADBIG ไปแล้วครับ สวัสดีจ้า หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะจอตัวนี้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ผมซื้อมาลองเองนะฮะ เอาไปแปะในห้อง ห้องส้วมดีกว่า <laughs> เอาไปนั่งดู YouTube ในห้องส้วม ดูทีวีในห้องส้วมนะฮะอ่ะโอเคครับ สวัสดีแล้วเจอกันใหม่ครับ